เจ็ดคำถามยอดฮิตให้สัมภาษณ์ยังไงให้โดนใจไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง วิธีการแนะนำตัวชื่อ นามสกุล จบจากที่ไหนมา และทำกิจกรรมอะไรกันมาบ้าง เทคนิคง่ายๆ สร้างความประทับใจภายใน เจ็ด วินะคะ ด้วยการยิ้ม สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง และแต่งกายให้เรียบร้อย สอง ทำไมถึงเลือกเรียนวิชานี้ คณะนี้ ง่ายมากเลยค่ะน้องๆ พร้อมบอกเหตุผล ทำไมถึงชอบและชอบเพราะอะไรค่ะ สาม สาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร ให้น้องๆศึกษาข้อมูลเบื้องต้นของสาขาที่น้องๆสมัครมากันให้ดีๆนะคะ ข้อที่สี่ น้องๆเคยทำกิจกรรมอะไรกันมาแล้วบ้าง ให้น้องๆเล่าถึงกิจกรรมที่น้องๆทำตั้งแต่ประถม มัธยม หรือว่าอื่นๆ ให้คณะกรรมการฟังได้เลยนะคะ ห้า บอกจุดดีจุดเด่นของตัวเอง เราต้องตอบแบบมั่นใจนะคะทุกคน ดีตรงไหน เจ๋งตรงไหน ปังตรงไหน บอกไปให้หมดเลยค่ะ หก ถ้าไม่ได้ที่นี่แล้วจะทำยังไง น้องๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ตั้งสติแล้วพูดว่า ถ้าไม่ได้รอบนี้ รอบหน้าจะมาลงใหม่ และจะไม่ละทิ้งความตั้งใจค่ะ เจ็ด สุดท้ายอาจารย์อาจจะถามว่า มีอะไรจะถามครูไหม เป็นคำถามที่แสดงถึงความใส่ใจของเรา และความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนที่นี่ อาจจะถามกลับไปว่าเราสามารถติดตามผลสอบได้ทางไหน หรือคำถามอื่นๆได้เลยนะคะ ขอให้โชคดีในการสอบสัมภาษณ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย